กลิ่นหอมที่ทำให้ใจละลาย Soap ชวน แบม-สราลี ดื่มด่ำประสบการณ์แบบไม่เหมือนใคร วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 6 นาฬิกา เต็มไปด้วยบรรยากาศหอมหวานอบอวลแบบละมุนทุกอณูเมื่อแบรนด์บิวตี้ชื่อดังจากอังกฤษอย่าง Soap ก้อยจัดงานสุดพิเศษ Soap Voice ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปคัพเค้กสุด exclusive ให้สาวกบิวตี้ได้มาสัมผัสกลิ่นหอมที่แตกต่างและน่าหลงใหลภายใต้ธีม เน ที่มีกลิ่นวานิลลานุ่มละมุนราวกับขนมหวานสุดหรูที่สื่อถึงความอบอุ่นความสดใสและความสุขที่เข้าถึงได้ง่ายทุกคน ไฮไลท์ของงานคือการมีนักแสดงสาวสุดน่ารัก แบม-สราลีประสิทธิ์ดำรง มาร่วมสร้างสีสันและแบ่งปันโมนสุดพิเศษกับแฟนๆ พร้อมสนุกกับการทำคัพเค้กไปกับเชฟขนมหวานในสไตล์ Soap ที่ทั้งสนุกสนานสดใส และเต็มไปด้วยพลังบวกทำให้รอยยิ้มไม่หายจากใบหน้าผู้ร่วมงานตลอดทั้งกิจกรรม คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Soap กลิ่น Vanilla-licious ถ่ายทอดเสน่ห์แห่งความหรูหราในโทนกลิ่นอบอุ่นและเย้ายวนใจ ซึ่งถูกสร้างสรรค์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมจากอังกฤษผสมผสานกลิ่นวานิลลาหอมเข้มข้นกับความหวานละมุนของขนมวิปครีมคาราเมลและช็อกโกแลตปิดท้ายด้วยกลิ่นมัสจากเบนโซอินเพิ่มมิติให้ความหอมติดผิวยาวนานตลอดวันนอกจากนี้ยังโดดเด่นด้วยส่วนผสมระดับพรีเมียมเช่น Shea Butter และวิตามินอีที่ช่วยบำรุงและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเนียนนุ่มสุขภาพดี ผลิตภัณฑ์ในคอลเลกชันนี้ครอบคลุมทุกขั้นตอนของการดูแลผิวกายตั้งแต่ครีมอาบน้ำ body wash ที่ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนพร้อมเติมความชุ่มชื้นไม่ให้ผิวแห้งตึง สครับขัดผิว body scrub ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ โลชั่นบำรุงผิว body lotion ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะมอบกลิ่นหอมติดผิวยาวนานและครีมบำรุงเข้มข้น body butter ที่เติมความชุ่มชื้นล้ำลึกให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งกลิ่นหอมโดดเด่นและประสบการณ์ดูแลผิวครบวงจร แล้วคุณละพร้อมจะสัมผัสความหอมแบบ กันหรือยัง พบกับคอลเลกชัน Soap ได้แล้ววันนี้ที่ร้านบูสทุกสาขาทั่วประเทศ และนี่คือโอกาสที่คุณจะได้ลองกลิ่นที่อาจเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลผิวของคุณไปตลอด